กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกลับมาร่วมแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีโอ้โห เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับจำได้ว่าตอนนั้นไปเป็นพิธีกรในส่วนของงานเปิดนะฮะซึ่งป๋าเปรมนะครับมาเปิดมามาเปิดให้นะครับสร้างสังคมที่ยั่งยืนครับปลูกป่าชายเลนเพื่อเพิ่มแก๊สเครดิตจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ต้นกล้าร่วมกับพันธมิตรและองค์กรอื่นๆภายใต้นโยบาย บี ดี เอ็ม เอส Sustainability สุขภาพที่มีคุณภาพปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมุ่งสู่การสร้างอนาคตที่ยั่งยืนครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษอังกูลเชษฐ์เผ่าพันธ์กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับกรุงเทพหาดใหญ่ก็ได้กล่าวนะครับว่าโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นั้นดำเนินกิจการครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่เคียงข้างกันนะครับขอบคุณพันธมิตรภาครัฐภาคเอกชนโรงพยาบาลแล้วก็พันธมิตรธุรกิจทั้งทางด้านสุขภาพและด้านอื่นๆที่ได้ช่วยให้โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นั้นได้ดูแลพี่น้องชาวสงขลาจังหวัดใกล้เคียงได้ดูแลผู้ป่วยอย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพนะครับ เราได้มุ่งพัฒนาการเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็วผ่านระบบออนไลน์เพิ่มความสะดวกในการเข้ารับบริการมากยิ่งขึ้นเพื่อตอบโจทย์สุขภาพโดยเพื่อตอบทุกโจทย์สุขภาพโดยผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆอาทิด้านบุคลากรมุ่งให้พนักงานมีความรู้ความชำนาญในการดูแลผู้ป่วยเทรนด์ใหม่ และกลุ่มโรคเฉพาะทางรวมถึงเพิ่มสหสาขาวิชาชีพ พร้อมด้วยแพทย์เฉพาะทางเพื่อดูแลคนไข้แบบองค์รวมและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการนำเครื่องมือ Health Tech นะครับไป ใช้ในงานสนับสนุนสุขภาพ ด้านเครื่องมือทางการแพทย์และเทคโนโลยีมุ่งเน้นเครื่องมือที่มีนวัตกรรมทันสมัยตอบโจทย์สุขภาพเทรนด์ใหม่ๆนะครับแต่ยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัยถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็วถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยนะครับ ด้านการดูแลผู้ป่วยเฉพาะกลุ่มซึ่งเป็นแนวโน้มเทรนด์ใหม่ของโลกอาทิสังคมผู้สูงอายุการดูแลผู้ป่วยทางไกลการดูแลผู้ป่วยต่างประเทศเชิงสุขภาพท่องเที่ยวเป็นต้นจึงจะเกิดโครงการความร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชนนะครับโครงการความร่วมมือร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนเพื่อสนับสนุนในการดูแลกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านสังคมได้มีการสร้างสังคมที่ยั่งยืนในโครงการกล้าดีนะครับกล้าดีพิทักษ์ใจกล้าดีพิทักษ์สมองกล้าดีพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโดยปีนี้เป็นกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเพื่อเพิ่มก๊าซคาร์บอนเครดิตจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ต้นกล้าร่วมกับพันธมิตรและองค์กรอื่นๆภายใต้นโยบาย บี ดี เอ็ม เอส Sustainability สุขภาพที่มีคุณภาพปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมุ่งสู่การสร้างอนาคตที่ยั่งยืน สร้างฮีโร่สุขภาพในโครงการ บี ดี เอ็ม เอส บี แอล เอส หรือ Basic Life Support โครงการกล้าดีพิทักษ์ใจ อบรมการฟื้นคืนชีพให้เยาวชนและบุคคลทั่วไป ดูแลชุมชนในกลุ่มผู้ป่วยขาดแคลน ห่างไกล เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ด้วยโครงการสวนหัวใจขยาย ขออภัยครับ ด้วยโครงการสวนหัวใจขยายหลอดเลือดในผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองประกันสังคม ทางนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ยังได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ไว้วางใจโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ เราสัญญาว่าจะเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพ เพราะเราอยากเห็นทุกคนสบายดี นี่คือบ้านของเรานะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาทางด้านการแพทย์นะครับ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นประการหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือการที่มีจิตใจงดงามนะครับ ขยันดูแลเอาใจใส่ตัวเองมีวินัยนะครับ ดูแลประกอบอาชีพสัมมาอาชีพก็จะได้มีนะครับ ในส่วนของการออมทรัพย์เอาไว้นะครับ แล้วก็เผื่อมีเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทางโรงพยาบาลก็สามารถที่จะสนับสนุนได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลไกลไกลมากเลยทีเดียวนะครับ